เท้าซ้ายขึ้นมาย่างลงไปนับหนึ่ง ตามด้วยเท้าขวาย่างไปนับสองและย่างเท้าต่อเนื่อง
เนื่องจากคุณกรจริงเขาติดภารกิจ
และท่านที่ ท่านต่อจปรนะครับ ในวันนี้โดยเฉพาะจะมีลูกชายของครับ
ขอเสียงปรบมือที่สำคัญครับ
ดีนะครับที่เป็นประโยชน์อย่างที่ท่านรองผอท่านได้แจ้งไปแล้วความฝันของท่านคงจะเป็นจริงนะครับก็ขอรับ
ครูชานุครับหรือครูนุครับ คนนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ เรียกง่ายๆครับครูนุยามนุอะไรก็ว่าไปครับ ท่านจบหลายสาขาครับคนนี้ความสามารถเยอะครับ สำหรับลำดับต่อไปไม่ยาก เราไม่ใช่กลุ่มไหนอ่ะรู้เลย เราไม่ใช่กลุ่มไหน
อ๋อใช่ใช่
เลขผลไม่ได้
นี่ถ่ายรูปได้ด้วย นี่คุณเอบอกถ่ายรูปได้
เหยียบมือ เหยียบมือครับเฮ้ยถือน้ำนี่นนท์ อ๋อ ไปแล้วเอาน้ำไปด้วย ไปก่อนไปก่อน น้ำมาเฮ้ยพี่นิวเดี๋ยวมา เฮ้ยวิ่งไปอ่ะ เดินเลยอ่ะ คน คน อันตราย โอ้โหครับ โอ้ยยังขึ้นยังขึ้นยังขึ้นเดี๋ยวชิบขาด โอ้ลึก
ลอยจริงครับลอยลอยลอยเลยครับขาติดพื้นเลย
9 9 น้ำ โค้งไหม
เหลือกางเกงใน
โชว์เลยโชว์เลย
พรุ่งนี้
กลุ่มเนี้ย อ่านทุกฐานเลยคนอื่นเขาข้ามน้ำไม่ได้ลูกน้ำมันแรงมากต้องตีกลับไป
แต่ก็เก็บไว้ก่อน กี่ลูกแตก เร็วครับเร็ว
ไม่เดินไปค่ะเดินไปเลยครับแม่ เดินไปเลยครับ ใครแม่ เอาเหรอ มันมีน้ำเย็นอยู่ข้างบนไปกินน้ำเย็นข้างบนป่ะ ขวาเลยขวาจอดรอหน้าสวนสมุนไพร
พอดพี่เป็นคนขับให้ป๋า พี่เป็นคนขับให้ป๋า ตอนนั้นน่ะวนไปที่ แม่เขาวนกลับ แม่เลยวนกลับที่คัมซิ่ง
หัว
สวัสดีครับผมแฮกมาจากโรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาคมครับมาเรียนที่นี่เป็นคอร์สแรกครับ ที่นี่ให้อะไรมากมายครับเช่นเสื้อนะครับ เรียนกับเสธเอสคลาสสิกสุดครับ ไอดอลสุดยอด
สวัสดีครับผมชื่ออะตอมภาวันวิบูลย์สมัยมาจากโรงเรียนอมตยกุลนะครับ
จริงเหรอ
ผมมั่นใจครับว่าถ้าคุณเรียนเนี่ย คุณติดแน่นอน
ครับผมชื่อกีตาร์เด็กชายฐานทัพพวกอินมาจากโรงเรียนสิริรัตนาธรนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณมาเรียนที่เนี่ยถ้าคุณต้องติดลูกหลานเลยหลนคุณต้องภูมิใจในตัวคุณแน่นอนครับผม
สวัสดีครับผมชื่อมีนะครับมาจากปทุมคงคา ถ้ามาเรียนที่นี่ได้ความรู้มากมาย แล้วก็สูตรลัดต่างๆครับ
สวัสดีครับผมชื่อนะครับว่าผมก็มาเรียนที่นี่ได้หลายคอร์สนะครับก็ได้ความรู้มากมายครับได้สูตรของพี่เอสไปเยอะเหมือนกันนะครับก็นำไปใช้ในการสอบเตรียมทหารได้ดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเวฟมาจากโรงเรียนบางกะปิครับผมก็เรียนที่ได้หลายคอร์สแล้วครับสูตรเรียนก็ใช้ได้ทั้งที่โรงเรียนและสอบเตรียมทหารนะครับใช้ได้ดีมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อเนทครับมาจากโรงเรียนบางกะปิครับคอร์สนี้ก็เป็นคอร์สแรกที่เรียนครับก็ได้สูตรลัดของเพจมากมายนำไปใช้ในการเรียนครับ
สวัสดีครับผมชื่อฟูจิครับ ผมมาจากโคราช อะไรวะ มาเรียนที่นี่ก็ แม่พามาแม่อยากให้โคราช ไม่มีความรู้ก็เลยมาอยู่นี่ได้ความรู้ขึ้นครับ พอแล้วครับ
ผมชื่อภูมิครับ อยู่โรงเรียนสามชุกรัตนาโภคาราม อยู่จังหวัดสุพรรณเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ เข้ามาเรียนมีคนแนะนำแม่แนะนำมาครับ ว่าพี่เอสสอนดีมากครับ แล้วก็ได้ความอดทนนะครับอยู่ แล้วก็ได้หลายอย่างครับ เป็นสูตรต้นแบบครับ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูริศรีศิลภาพ วันนี้ผมจะมารายงานเรื่องรายได้โรงเรียนจักรดาวนะครับโรงเรียนจักรดาวทำให้ผม มีความ ซื่อสัตย์และทำให้มีระเบียบวินัยขึ้น ผมอยู่โรงเรียนละหมาดซึ่งเป็นโรงเรียนที่ ชอบนะครับและผมได้เรียนที่นี่เพื่อการเป็นทหารขอให้ทุกคนที่ติดหรือไม่ติดก็อย่าท้อนะครับขอบคุณครับ